มาต่อในเรื่องของภาวนาพุทโธแล้วก็วางสติวาง อะไรไว้ใต้สะดือสองนิ้วพอตะกี้นี่มือไปโดนแล้วมันคลิปมันตัดไป ก็ต่อไป แล้วก็กำหนดดูถ้ามันมีแวบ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 อยู่ในทรวงอกก็ดีหรือว่าบริเวณที่เราจุดฐานที่เรากำหนด ใต้สะดือสองนิ้วภาวนาพุทโธก็ดีมันมีตรงไหนเราก็เอาสติ ดูสัมปชัญญะตรงนั้นมันจะถอยออกมาแล้วก็เกิดความพอดีปรับให้เกิดความพอดี เบนสติจากการยึดพุทโธ มาเป็นสติอยู่กับสัมปชัญญะ มันจะรู้เลยว่าเราเนี่ยควรจะเดินหน้าต่อไปหรือเราควรจะถอยหลัง ออกมาโดยเอาสัมปชัญญะเป็นหลัก ปุ๊บ มันก็จะเกิดอาการที่เรียกว่า ปรับสภาพไปได้เดินหน้าต่อไปได้โดยใช้สัมปชัญญะแต่ถ้าเราไม่เดินทางสัมปชัญญะเราจะเจริญพุทโธต่อไปเราวางสติตรงนั้นต่อไป ถ้าเรามีกำลังมีขีดความสามารถสู้ไหวมันก็จะดับ แล้วมันก็เจริญต่อไป เพราะฉะนั้นนี่ขอให้พิจารณาดูนะหรือไม่งั้นก็ย้ายมาดูความรู้สึกที่ลมกระทบปลายจมูกหรือดูใจเต้นถ้าเห็น ถ้ามันมีใจเต้นมีความรู้สึกที่ชัดเจนเห็นเราก็เดินทางสายนั้น มันจะได้ตรงตามที่พระพุทธเจ้าสั่งสอน นอกจากจะเป็นวิธีการของเราที่เราปฏิบัติมาดู นะ คือใต้สะดือสองนิ้วแล้วก็ภาวนาพุทโธเนี่ยมันเป็นวิธีการของสมถะของผู้สร้างบารมี นะ แนววิธีการทั้งหลายเนี่ยถ้ามันยังมีแนววิธีการอยู่มันเป็นแนววิธีการของ พวกผู้สร้างบารมีทั้งนั้นแหละ ทำความดีทำฌานทำสมาธิ ถ้าเป็นฝ่ายชั่วก็เป็นฝ่ายมาร เขาก็มีสมาธิของเขาเป็นมิจฉาสมาธิ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถ้าทำตามแนวพุทธเจ้าคือเห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม แล้วก็เดินทางสายนี้ มันก็จะทำให้เราที่เรียกว่าทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปอันนี้เราก็แสดงว่ามันหน่วงมันปวด3 วันแล้วเราสู้ไม่ไหวเราต้องมีสัมปชัญญะขึ้นมามันจะได้ถอยออกมา หรือไม่งั้นก็ปล่อยวาง ถ้าวางได้ถ้ามันยังคาค้างอยู่เราก็ต้องมีสัมปชัญญะช่วยในการซักฟอกออกมา ถ้ามันไม่คาค้างเราก็ปล่อยวาง ปล่อยวางได้แล้วก็ปล่อยวาง ให้มันหลุดออกมา จากการยึดมั่นถือมั่นในการเดินทางสายนั้น